สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาก่อไฟนะครับ ด้วย ของสิ่งนี้นะครับ คือก่อไฟแบบง่าย ๆนะครับ ก็คือขนมเราครับเป็นขนมกรุบกรอบนะครับ เป็นมันฝรั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการก่อไฟนะครับ เราก็จะใช้ไฟแช็กจุดเลยนะครับ นี่ครับ เพราะมันฝรั่งเราก็จะมีน้ำมันอยู่นะครับ นี่ครับ เราก็จะก่อครับก็เหมาะสำหรับ ใครที่ไป พักแรมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก่อไฟได้นะครับ นี่นะครับก็จะ ไฟเราก็จะติดนะครับ โดยเราใช้เป็นขนมเรานะครับ ก็ ง่ายครับวิธีการก่อไฟวิธีนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิค ดีๆนะครับ ที่ธนวัฒน์ Channel นำมาเสนอนะครับ ถ้าเราจะติด เราจะก่อไฟนะครับ ตัวเปล่าเราก็ ใช้ถ่านนะครับ เราก็จะก่อติดลำบากครับ ต้องหา เชื้อไฟมานะครับ อันนี้เราใช้แค่เป็นขนมนะครับ นี่ครับแล้วก็ก่อไฟติดแบบง่าย ๆนะครับ นะครับ ก็กำลังติดเลยนะครับ ไฟเรา ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ